เอากูมาสูงแท้
เป็นหยัง
กูเป็นสร้างเท้าหลังมึงเป็นสร้างเท้าหน้าแล้วมึงเสกกูไปเบิ้งได้จังไหนแต่มึงก็ไปเบิ้งคันมึงก็ไปเบิ้งมึงแก่ส่งมึงมา เอาซินกูไปนุ่งแล้วกูสิไปเอง สันตินมึงเก็บมาได้
แม่
อีหลีตีบักลา
แม่
แต่ว่าเขา
เอาเลย เนี่ย ใส่มาแล้ว พอ ตายไปยังจะมาตายไปยังจะมา
หัวใจรัวๆให้คนถือตัวแน่อายสัมมาปีสังวาสอันกินดองทางออนไลน์ให้จื้อให้จำเด้อใจ
เสียงไผ่
เร็ว มึงไปบอกผู้ใดมาอยู่บอก
สิได้ไปบอกไผ่ เจ้าละบอกไผ่
กูก็บ่ได้บอกให้กันนะจำปา
กูไม่ได้บอก
กูก็บ่ได้บอกหรือว่ามัน
ผี
ผีคน
หลอก
บอกแล้วมึงผี
บ่แม่นผีบ่แม่นผี
ยังสับ
คนหน้าตาดีบัดนี้มันผีเป็นไปบ่ได้ดอก
บักหามึงมือคุ้มหัวมันถือว่าผีหลอก
บ่เป็นผีเป็นหยังสนะ
มันผีมีเสียงตอบรับเข้าพร้อมจำปา
สู้หันหน้ามาเบิ่งกันว่าเป็นผู้ใด
ไว้กูบ่กล้า
มันคือเขียนครับแท้เนาะเอาจังสิในฐานะพี่บุญทนเป็นสั่งเท่านา จำปาเป็นสั่งเท่าหลัง
เจ้าไปเบิ่ง
จำปาไปเบิ่งด้วยว่าผู้ใดมา
ว้าย เอากูมาสูงแท้
เป็นหยัง
กูเป็นสร้างเท้าหลังมึงเป็นสร้างเท้าหน้าแล้วมึงเสกกูไปเบิ้งได้จังไหนแต่มึงก็ไปเบิ้งคันมึงก็ไปเบิ้งมึงแก่ส่งมึงมา เอาซินกูไปนุ่งแล้วกูสิไปเอง
โธ่ เถียงชอชอดีเนาะมึงนี่เนาะ บัดตกมามือดีมึงเถียงดีคักเนาะ
ไปเลย
บัดหัวคำบางแรงนี่นะ
เป็นหยัง
กูบอกว่าข้างซื้อบักโทษนั้นดังสงกรานต์มีเทือเดียวปีนึงมีทีเดียวมึงข้างก็จะแตกบัก
บักปอบเอ้ย บ่เบิ่งเจ้าของเนาะ
เป็นหยัง
แต่กูเสียงไงกูก็ข้างแบบนั้นกู บ่เบิ่งเจ้าของ
เป็นหยัง
มึงน่ะนะกูไอซื่อๆกันรูด
เริ่มขายหนากันแล้ว โอ้ยมึง
ไปเบิ่งเมามากเลย
ก็ขึ้นย่ำกูบ่ขึ้นเลยจำปา เดี๋ยวกูไปเบิ่งเองว่าผู้ใดมาปากเลยเลยจำปา เออกูกำลังเสียวฟังดีๆมึงไหนมากวนวะ ไอ้บ่ล่ะ บักบุญบ่ยัง เจ้าสองคนนี้เขามาในนี่จังไดไอ้
บุญทน ไอ้นอนอยู่บ้านฝันว่าผีปูผียานี่มาเข้าฝันบอกว่ามีสมบัติอยู่นี่อาจจะได้น้ำมันอีกแล้วเนาะ
คือหมอจอดีคักแน่แท้ไอ้ วังกันนี่เด้อมีทองอีหลีทองของบักใจ
นั่นแหละ
อีจำปากองเอาผู้เดียวกองบักใจ
อะไรยินมาเสียหลังโต
เราต้องจัดการมันนะพี่เด้อ
เลย ฮะ บักทน มึงหักหลังกู
กูบ่ได้หักหลัง
มึงไม่ได้หักหลังกูแล้วบักหมาสองตัวนี่มันมาได้จังไหน
หมาบ่ต้องมา
อย่างน้อยกับกูบ่มันผู้บอกมันเข้ามากันแล้วกันหรอวะ
คันสูบ่บอกกันมาสิหูอันนี้ก็อ้ายมึง
ไอ้บัวลา บอกมันให้ชัดเจนซะว่าเจ้าสองคนเขามาได้จังไหนไอ้
มึงฟังกูเด้อ กูนอนอยู่บ้าน ฝันว่าผีปูผียามาเขาฝันบอก
เออ
บ่มีสมบัติอยู่นี่ กูจังได้น้ำม่านนี่
ขออ้างผีปูผีงาหุ่ขี่กูนี่ มึงอย่ามาเบาเลย มึงนัดกันมาก มึงอย่ามาตัวกู มึงอะไรตัวกูอยังเดี๋ยวนี้บอกสันดาน
เออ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 
เสียงใคร
เอีย เสียงไผ คอยกับมาคือกันเลย
อุด
เขียว
มึงหัวกันจะบอก
กูสิหัวกูสะใจ
มึงนี่เองที่หักหลังกูอีจำปา
ผู้ใดหักหลัง
มึงไงคันมึงบ่หักหลังกูยี่เขียวมึงเข้ามาได้ไหน
อีเขียว มึงเข้ามาได้จากไหนมึงเบาดู
กูเข้ามาในป่าดงแต่เจ็ดมองเลยกูย่างน้ำกดไอ้มึงเนี่ยแล้วเข้ามา
บักอุด มึงคือบ่เบิ่ง
มึงเอามาหาเบื้องหลัง
เบิ่งแล้วนี่ว่าบ่มีผู้ใดตามมาแล้ว จัดการมัน
มึงบ่ต้องเบาเลยแบบหมาขี้เหี้ยน
กระสัก
จัดการมันจัดการมัน
สู้เราไม่ต้องบอก
เออ
กูสิบอกให้เลย
เนี่ย
สู้เรามาสองคน โมกูน่ะเป็นผู้ชายที่สำคัญมากกันสามคนจังไหนสิ่งของพวกนี้ทรัพย์สมบัติพวกนี้ต้องเป็นของพวกกูอยู่แล้วเว้ย
บักบัวลา
แม่นยัง
มึงเก็บปากเน่าๆมึงไปจะกินขี้บ่ฮะ
สว่างเนี่ย
หืม ดีบ่ มึงเก็บได้บ่ปากมึงน่ะน่ะ
กูสิบอกมึงนะ ปากของกูนี่เก็บได้ แต่ว่าสุดตีนของกูนี่เก็บอะไรเว้ย
สันติมึงเก็บมาได้
แม่
อีหลีตีบักลา
แม่
แต่ว่าเขา
เอาไปเลยเออเนี่ยเก่งขักบอ
อะไรปาดมาผู้เดียว
ขามันรอด
ไอ้
ข้างหลัง ไอ้มันน่ะ
สู้มันได้
มันสูงเสียงแค่ไหนบ่ มึงมาไผ
อุด
เอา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  แม่มันเก่งว่าสุดปากเจ็บกูของก้นจูดปูดพกมือดำปึ๊ดเลย
เขียว
มึงเก่งครับเป็นบออีจำปา เก่งทั้งนั้นมึงเนาะคำเว้ากับเก่ง กิริยามารยาทมึงก็เก่ง มึงฟังกูเด้อ อีจำปา มึงปากนี่เด้ออย่างกับพี่ของผัว
อีเขียวกูรู้
ไอ้หัวดำหัวขาวมึงเบิ่งเอาอยู่ล้นหนึ่ง เรื่องมาถึงป่านนี้ไอ้สิส่วนดีมือนี่กูสิเลือกไอ้กู
จัดการมัน
กูมีเงินมีทอง ฟังกูนะ แต่มึงจะไม่ใส่ให้เขาบอกอีจำปา อีจำปา เท่าก็เท่านะมึงนี่นะ เหี่ยวก็เหี่ยว บัดข้างก็เอ๊ะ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 มึงว่ากูสีมีเหี้ย
เขียวมัน
คนที่กูต้องการก็คืออีจำปีน้องสาวมึงจะเอามึงกู ดีมึงมาคังมันบ่ท้อง ให้ยัง ฟังกูเด้อ มึงอยากได้ทองมันว่าอีจำปา เดี๋ยวกูสิจัดการให้มึงเป็นผีบ้าเป่าตะเคียน
ของมันเป็นของกูมันเป็นของสู
ของมึง เอาแกแจกมันใหญ่ เก่งเนาะมึงเก่ง ไปมาเลยมึงยังปากอีกจัดการมาเลยจัดการมาเลยใส่มาเลย พอ ตายไปยังจะปาตายไปยังจะปา อุดอุด อุด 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 อุดน้ำมันไปอุดอุด ผู้ฟังเอ๋ยตอนนี้ฟ้าสะเทือนเดินลันแผ่นดินสั่นแผ่นดินไหว สองผมไม่ตกลงไประวังในแผ่นดินเลียนพวกคนหลบสนีเกิดปีตะเข็บหลอนเป็นบ้าฟันจอสีแลนเป็นย้อนโลกกหากแมนขั้นผียาบ่หายยาหวังได้ยาใส่กับผู้ฟังเอ๋ยผู้ฟังเอ๋ย